ยับไหมอ่ะให้ดูว่ายับหรือเปล่า ยับไหมจ๊ะ ยับเนาะ ยับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าสายเดินทางชอบแบบว่าเดินทางแล้วขี้เกียจพกเตารีดเวลาที่แบบว่าเราไปโรงแรมใช่ปะบางโรงแรมก็แบบว่าไม่ได้มีเตารีดไว้ให้เราเงี้ยเสียเส้นมากๆเลยนะผ้าที่แบบรีดไปแล้วก็เอาใส่จัดใส่กระเป๋าหรือออกมาปุ๊บนะคะเอีย ผ้ายับ นะคะจะใส่ออกไปก็แบบเสียเซลล์มากๆเลย ให้ละอองนะคะของน้ำยานะคะห่างนิดนึงอ่ะฉีดปึ๊บปึ๊บ
เปิดได้
อ่ะ โอ้ยบ้าบอแค่ฉีดฉันก็หอมแล้ว <laughs> หอมมากนะคะหอมมากให้ดู มันต้องมีที่ไอเนี่ย
แบบอันนั้นใช่ไหม
อ่ะเอาง่ายๆแล้วกัน
มันต้องถึงติดไง
อ่ะ
หุย
เห็นปะ เห็นความแตกต่างปะ
เป๊ะเวอร์
อ่ะ
อันนี้เออ
เห็นไหมคะ
เลิศอะ
เรียบไหม
เออ
เรียบไหมอันนี้เพราะว่ามันไอ้นี่นะมันต้องมีคนดึง
เดี๋ยวจะดึงไว้นะ มันต้องมีคนดึงอ่ะ มันต้องมีคนดึงให้เห็น ต้อง น้องโบดึงฝั่งนู้นได้ปะ
เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยเออว่ะ
อันนี้คือแบบว่ามันไม่มีที่ผนังข้างหลังนะ
มันต้องมีอะไรทาบนะ
มันไม่มีผนังข้างหลังดันแต่เนี้ยคือบอสใช้แบบรูปแบบนี้เลยคือแบบว่าไม่มีอะไรดันข้างหลังไง
แต่ก็เห็นผลลัพธ์อะ
เรียบปะ เรียบปะ เมื่อกี้ยับนะ เมื่อกี้ยับนะ หอมโพดหอมโพนี่ฉันขาย ฉันขายที่รีดผ้าหรือฉันขายน้ำหอมบอสนี่ก็งงสงสัยกับตัวเองอยู่นะคะหอมหอมแบบพุดดี หอมแบบ ผู้ดีอังกฤษนะคะหอมแบบผู้ดีอังกฤษหอมแบบว่า เดินผ่านปุ๊บนี่เขาไม่รู้ว่าคุณใช้น้ำยาฉีดผ้าเรียบเขาคิดว่าคุณใช้น้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์เข้าใจปะ นะคะแล้วมันหอมจริงๆมันหอมมากๆมันหอมหอมไม่รู้จะบรรยายยังไงอะเธอ เนี่ย มัน สุดอะสุด หอมติดผ้านานมากบอกเลยนะว่ารับประกันความหอมมากเข้าใจปะไม่รับประกันแค่หอมธรรมดารับว่าหอมมากๆใครเดินผ่านน่ะเขาต้องหันหลังเข้าใจไหมคะใครเดินผ่านเขาต้องหันหลังทุกวันนี้นะคะต่อไปนี้บอสจะไม่ฉีดน้ำหอมแล้วบอสจะ แค่นี้แหละฉันก็พอแล้วถ้าเสื้อฉันแบบฉันก็แบบอะไรแบบเนี้ยเข้าใจว่าหนูขี้เกียจรีดผ้านะคะหนูขี้เกียจรีดผ้า